สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนคลิปนี้เป็น Pick a Deck นะคะก็คือการเลือกไพ่แบบเป็นกองๆเพื่อทายใจนะคะวันนี้ผู้อ่านมีหัวข้อคำถามก็คือคนที่เราคิดถึงเขามองว่าเราเป็นคนยังไงในสายตาเขาคนที่เราคิดถึงอาจจะเป็นแฟนก็ได้เป็นเพื่อนก็ได้เป็นเจ้านายก็ได้เป็นใครก็ได้นะคะมีไพ่อยู่2กองให้เพื่อนเลือกกองที่1กองแรกตรงนี้แล้วก็ตรงนี้คือกองที่2นะคะเพื่อนๆทำสมาธิแล้วก็ถามคำถามในใจเลยว่าคนคนนี้แล้วก็นึกถึงหน้าเขาด้วยคนคนนี้เขามองว่าเราเป็นคนยังไงในสายตาเขานะคะเดี๋ยวให้เวลาประมาณ5วินาทีเลือกไพ่ได้เลยค่ะเดี๋ยวเรามาฟังคำทำนายพร้อมกันการทำนายแบบนี้เป็นเพียงแค่ทริคสนุกๆอาจจะตรงหรืออาจจะไม่ตรงขอให้รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นไม่ต้องเก็บไปคิดมากกับคำตอบนะคะ โอเคน่าจะเลือกได้แล้วนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มที่คนที่เลือกไพ่กองที่1ก่อนเลยคนที่เพื่อนๆคิดถึงเขามองว่าเพื่อนๆเป็นคนยังไงนะคะ เปิดมา ใครคนนั้นมองว่าเพื่อนๆเป็นคนหนึ่งที่อยากน่าที่จะทำความรู้จักน่าที่จะคบค้าสมาคมด้วยแต่เขามองว่าเพื่อนๆเป็นคนลึกลับไม่ใช่ลึกลับแบบมีเวทมนต์อาถรรพ์อะไรนะเป็นคนที่เก็บความลับเป็นคนเงียบๆนิ่งๆบางทีเหมือนเป็นคนเก็บกดไม่ค่อยเปิดเผยอะไรมีปัญหาอะไรก็มักจะเก็บเอาไว้ในใจเขาอยากจะเสนอตัวหรือว่าบางครั้งเขาอยากจะมาถามไถ่ว่าเกิดอะไรขึ้นเป็นยังไงนู่นนั่นนี่แต่ว่าเพื่อนๆจะเป็นคนเก็บอันนี้ในมุมมองของเขานะคะเราอาจจะไม่ได้เป็นแบบนั้นจริงๆก็ได้แต่ที่เขามองมาเขามองภาพนี้เราเป็นคนที่บางครั้งเหมือนหนีปัญหาแต่จริงๆไม่ใช่หนีปัญหานะแต่เป็นคนที่ไม่ค่อยเปิดเผยอะไรมากกว่ามีอะไรก็จะเก็บเอาไว้ปิดบังเงื่อนงำเก็บซ่อนบรรยากาศเก็บซ่อนความรู้สึกเก่งเอาไว้ในใจคนเดียวแอบคิดแอบเครียดแอบทำอะไรตามลำพังคนเดียวประมาณนั้นถ้าเป็นในแง่ของการเงินเขามองว่าคุณเป็นคนที่เห็นคุณค่าของการเงินแล้วก็มัธยัสถ์อดออมดีมากนะคะถ้ามองในแง่ของการงานคุณเป็นคนที่มีไฟในการทำงานแล้วก็มีความ คิดสร้างสรรค์มีอะไรความรู้มีความสามารถมีอะไรซ่อนอยู่ในตัวของคุณเองคือเป็นคนมีความสามารถอยู่ในตัวเองในแง่ของชีวิตทั่วๆไปมองว่า เขามองว่าคุณเป็นคนเงียบๆค่อนข้างไม่ค่อยเปิดเผยไม่ค่อยไว้ใจใครง่ายๆแล้วก็ชอบเก็บงำอะไรเอาไว้คนเดียวเวลาที่ชีวิตมีปัญหาคุณจะไม่ค่อยไปสาธยายอะไรให้ใครฟังจะชอบเก็บมาเครียดอยู่คนเดียวนะคะออกแนวบางครั้งเขาจะเข้าหาหรือเขาจะมาพูดคุยเขาจะมาตีสนิทด้วยอย่างเงี้ยเขาก็จะไม่ค่อยกล้าเท่าไหร่อาจจะมองว่าคุณเป็นคนซีเรียสคนหนึ่งก็ได้นะคะดูจริงจังกับชีวิตอะไรอย่างเงี้ยตรงนี้เดี๋ยวเราจะเปิดเพิ่มเติมนิดนึงนะคะสับสักหน่อย เนี่ยค่ะไม่ค่อยไว้ใจใครง่ายๆแล้วก็ระแวดระวังตัวเป็นคนที่ระวังตัวระวังภัยให้กับตัวเองดีมากไม่ค่อยที่จะเปิดรับหรือทำความรู้จักหรือสนิทกับคนยากเหมือนกันอะไรทำนองนั้นนะคะมีปัญหาอะไรเนี่ยจะคิดอ่านอยู่คนเดียวก่อนจะไม่ค่อยได้ปรึกษาใครเท่าไหร่ เห็นไหมทำอะไรด้วยตัวเองนะคะ นี่อยู่คนเดียวตลอดเลยมีแต่ไพ่ที่แบบว่า ค่อนข้างที่จะระวังตัวนะคะแต่จริงๆอ่ะคุณเป็นคนที่มีอัธยาศัยไมตรีที่ดีเหมือนกันนะแต่ว่าในเรื่องส่วนตัวคุณไม่ค่อยชอบเปิดเผยถ้าจะพูดให้ใครฟังสักคนหนึ่งคือต้องสนิทมากๆหรือไม่ก็แค่คนในครอบครัวจะไม่ค่อยระบายปัญหาให้ชาวโลกรู้ชาวกองหนึ่งเนี่ยถ้าไม่สุดจริงๆไม่ค่อยโพสต์ไม่ค่อยบอกอะไรให้ใครรู้นะคะจะมีแค่คนที่สนิทกับคุณมากจริงๆเท่านั้นที่จะเข้าในพื้นที่ส่วนตัวของคุณได้คุณค่อนข้างระวังตัวเองดี ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามนะคะโอเคคร่าวๆเนาะประมาณนี้ทีนี้มาดูที่ท่านที่เลือกกองที่2บ้างนะคะคนคนนั้นเขามองว่าชาวกอง2เนี่ยเป็นคนยังไง อยากขยับนิดนึง โอ้โหได้ไพ่ The Lovers ขึ้นมาเลยเขามองว่าคุณเป็นคนสวยมองว่าคุณเป็นคนหล่อคือบางท่านอาจจะมองว่าฉันสวยเหรอฉันหล่อเหรอไม่นะอะไรอย่างนี้นะแต่อันนี้คือมุมมองของเขาคนนั้นนะคะ คุณอาจจะสวยคุณอาจจะหล่อในสายตาเขาคุณคือคนที่ตรงสเปคตรงอุดมคติของเขาตรงในแบบที่เขาแบบเขาชอบแนวนี้ชอบแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะเป็นคนที่ดูดีมีเสน่ห์คุณเป็นคนดูดีมีเสน่ห์เป็นคนที่น่าหลงใหลเป็นคนที่น่าทำความรู้จักเป็นคนที่เจอปุ๊บแล้วแบบต้องปิ๊งปั๊บอะไรทำนองนั้นเห็นไหมมันเป็นเหมือนกับรักแรกพบเจอปุ๊บสะดุดตาปั๊บเลยอะไรอย่างเงี้ย นั่นนะ อย่างหนึ่งเลยเขามองว่าคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์แล้วคุณอาจจะเจ้าชู้ก็ได้อันนี้ในมุมมองของเขาคนนี้มีเสน่ห์คนนี้สวยคนนี้หล่อต้องเจ้าชู้แน่ๆเลย friendly ขนาดนี้เขามองว่าคุณเป็นคนที่มีอัธยาศัยดีนะคะเข้ากับทุกคนง่ายแล้วก็เป็นมิตรกับทุกคนคือเจอใครก็รู้จักมักคุ้นไปได้หมดเลยใครคนนั้นของคุณกองสองเนี่ยที่เขามองมาต่างจากกองหนึ่งนะคะกองหนึ่งจะมาเพ่งเรื่อง การทำงานหรือการใช้ชีวิตหรือตรรกะชีวิตอะไรเยอะหน่อยแต่กองนี้มองที่รูปลักษณ์ภายนอกมาก่อนเลยมองว่าคุณเป็นคนที่ดึงดูดใจดึงดูดตาเห็นปุ๊บรักปั๊บชอบปั๊บเลยจะเป็นคน friendly เป็นคนที่อัธยาศัยไมตรีดีเป็นมิตรกับทุกคนเข้ากับทุกคนได้ เป็นคนที่น่าสนใจค่ะ คือถ้ารักก็รักคือถ้าเกลียดก็เกลียดก็ไม่ได้กลัวว่าใครจะมองยังไงแต่เขาก็มองว่าคุณเป็นคนที่หยั่งใจยากบางทีเขาไม่รู้ใจคุณเท่าไหร่คือคุณดีกับทุกๆคนเจอใครก็ เป็นมิตรกับเขาให้หมดเขาก็เลยไม่รู้ว่าข้างในจริงๆแล้วคุณเป็นคนยังไงกันแน่ทำนองนี้นะคะสองกองไม่รู้จะตรงบ้างหรือเปล่ายังไงคอมเมนต์บอกกันด้วยนะคลิปทำนายสั้นๆสนุกๆนะคะขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามาร่วมสนุกกันในคลิปนี้ตรงใจไม่ตรงใจถูกผิดยังไงขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะเดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปลาไปก่อนคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะสวัสดีค่ะ